ทำฟันที่ไหนคะปู่เจ้าเหรอคะ ปู่เจ้าอะไรล่ะฟันจริง บรรจงเขาร่วมแล้ว <laughs> นะกรุงเทพยังหนักจริงๆเอ้ยรู้ได้ไงว่าฉันอยากร้องเพลงฉันอยากร้องเพลงมากฉันไปฟังเพลงมาหลายเพลงแล้วฉันแบบ อยากเอลซ่าอยากร้องเพลงให้ทุกคนฟังมากแต่อายเขาอะ คืออายคนเขาอะ หน้าด้านสวยมาก หน้าด้านสวยมาก <laughs> เพลงวันแม่ อ๋ออะไรหมอนเนาะ All I want for Christmas is you อายเขาอ่ะ <laughs> อายเขาอ่ะ ขอมาแต่ละเพลงนะกูจำได้หมดนะจ๊ะกูจำได้หมดนะ การอุ๊ยฟิลเตอร์หายแล้วแบบ หน้าผากเธอเป็นแผลหรอหรือไปโดนอะไรมาเป็นแผลเป็นตรงนี้นะคะตั้งแต่เด็กๆแล้วเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้ว แม่ขอท่าสวยๆสิท่าจะแคปตอนนี้ใช่ไหมจะแคปตอนนี้ใช่ไหมโอเคได้แป๊บหนึ่งรอก่อน โอ้ยไฟอ่ะสักทีดีมั้ง พร้อมยัง แล้วยัง
แคปแล้ว